กราบสวัสดีพี่ๆทุกคนทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมตามเคยนะพี่ เต๊ะอมตะพระเครื่อง VIP นะพี่ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยหกสิบหกแล้วนะครับ น้องห่างหายไปนานเลยนะพี่ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับผม ทำงานด้วยนะพี่ กลับมาไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปนะครับ กลับมาก็ดึกแล้วนะครับพี่ วันนี้น้องก็มีมาให้พี่ชมกันเลยนะครับ ใน อี พี ที่สองร้อยหกสิบหกนะครับ มีให้หมดให้ชมทั้งหมด ยี่สิบห้ารายการนะพี่ สวยๆหลายรายการทุกรายการเลยนะครับผม มีทั้งงานเลี่ยมแล้วก็งานไม่ได้เลี่ยมนะพี่ สวยๆเลยนะครับผม แล้วมีเนื้อดินด้วยนะพี่ เนื้อดินเนื้อผงปะปนกันไปนะพี่ ห้าร้อยบาททุกรายการเลยนะพี่พี่ ปลายทางจะบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะครับผม องค์ละห้าร้อยบาททุกรายการเลยนะครับผม ส่วนอันนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อน้องนะครับ เต๊ะอมตะพระเครื่อง VIP นะครับ สนใจโทร ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง ห้า สอง หรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์เดียวกันเลยนะครับผม ไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะพี่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับน้องนะครับผม เพื่อให้น้องได้อัดคลิปต่อๆไปนะครับ จะได้มีกำลังใจในการอัดคลิปด้วยนะครับผม อ่าเพื่อไม่เป็นการที่ไม่เสียเวลานะครับ เรามาเริ่มรับชมกันองค์ที่หนึ่งเลยนะพี่ ขอขยายภาพก่อนนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นงานเลี่ยมสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่ เหรียญหลวงพ่อกวยนะพี่ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะพี่ เลี่ยมสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผม เหรียญหลวงพ่อกวยด้านหลังนะครับ สองห้าหนึ่ง เอ้ย สองห้าสองหนึ่งนะครับ อ่า เรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่สอง เป็นพระสมเด็จนะครับพี่ พระสมเด็จวัดเกตนะครับ ชัยโย เนื้อสวยๆเลยนะครับพี่ องค์ที่สองนะครับ อ่า เราไปชมองค์ต่อไปองค์ที่สามนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ ผงกระดูกผีนะครับพี่ นี่นะครับ พระปิดตาผงกระดูกผีนะครับ ด้านหลังนะครับ อ่า เรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่สามนะครับ เอ้ย องค์ที่สี่นะครับ เป็นปักปิดตานะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ เป็นตุ๊กตานะครับพี่ ตุ๊กตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ลงรักนะพี่ ด้านหลังนะครับ อ่า เรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่ห้านะครับ องค์ที่ห้านะครับ เป็นหลวงพ่อปานนะครับ พิมพ์ขี่ครุฑนะครับพี่ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ครุฑนะครับ ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หก องค์ที่หกนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับพี่ สองห้าศูนย์สามนะครับ อายุแปดสิบสองปีนะครับผม เหรียญหลวงพ่อแดงนะพี่ ด้านหลังนะครับ เหรียญสวยๆเลยนะพี่ กรอบมันจะลายหน่อยนะครับผม ถ้าใครให้ถ่ายก็บอกมาได้เลยนะครับผม อ่าเรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่เจ็ดนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะพี่ หลวงพ่อเงินนะพี่ อันนี้เขาเรียกว่าหลวงพ่อเงินอะไรน้องไม่ทราบนะ เป็นอย่างนี้นะพี่ อ่าเราไปชมองค์ต่อไปองค์ที่แปด องค์ที่แปดนะครับ เป็นเหรียญชินราชนะพี่ เหรียญชินราชนะครับ องค์ที่แปด ด้านหลังนะครับ หลังอกเล้านะพี่ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เก้า เหรียญหลวงปู่ไข่นะพี่ เหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ องค์ที่เก้า ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบ องค์ที่สิบเป็นเหรียญกระไหลทองนะพี่ หลวงปู่โต๊ะ เหรียญกระไหลทอง หลวงปู่โต๊ะนะครับ ด้านหลังนะพี่ สองห้าหนึ่งหนึ่งนะพี่ อ่าเรามาชมองค์ต่อไป องค์ที่สิบเอ็ด องค์ที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ นั่งพานนะครับ อายุยืนนะพี่ เหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานอายุยืนนะครับพี่ อ่าเลี่ยมกรอบไปสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผม ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปนะครับผม องค์ที่สิบสองนะครับ เป็นนางพญานะครับ พิมพ์ใหญ่ นางพญาพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ เม็ดแร่เต็มเลยนะครับผม สวยๆเลยนะพี่ชุดนี้นะครับ ได้มาบ้านเพื่อนเลยนะพี่ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสามนะครับ เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะพี่ หลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับ ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสี่ องค์ที่สิบสี่เป็นปิดตาหลังแบบนะครับพี่หลวงพ่อแก้ว ปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วนะครับ ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบห้านะครับ องค์ที่สิบห้าเป็นพระรอดนะครับ สวยๆเลยนะพี่ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่สิบหก องค์ที่สิบหกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะพี่เหรียญกระไหลทองนะพี่ นี่นะครับ เลี่ยมงานเลี่ยมสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่ เหรียญหลวงพ่อคงนะพี่วัดบางกระพร้อม ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปนะครับผม องค์ที่สิบเจ็ดนะครับ เป็นเจ้าพระยาห้าพระองค์นะพี่ เจ้าพระยาห้าพระองค์นะครับเป็นเนื้อดินนะครับของหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลาน ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบ แปดนะครับ องค์ที่สิบแปดเป็นพระผงสุพรรณ พระผงสุพรรณนะพี่องค์ที่สิบแปด สวยๆเลยนะพี่งานเลี่ยมนะครับผม อ่าเรามาชมองค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบเก้า องค์ที่สิบเก้านะครับเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อเงินนะพี่ เหรียญหลวงพ่อเงินนะครับผม องค์ที่สิบเก้าพร้อมมีห่วงให้พร้อมเลยนะพี่ เหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบนะครับ องค์ที่ยี่สิบนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่ หลวงปู่ทวดนะครับผม ออกปีไหนน้องไม่ทราบนะพี่เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับวัดช้างให้นะครับพี่ หลวงปู่ทวดนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะเป็นชินราชนะพี่พิมพ์แต่งอย่างนี้นะครับสวยๆเลยนะพี่ ชินราชพิมพ์แต่งนะพี่ องค์ใหญ่นะครับพี่กรอบสวยๆเลยนะครับผม ได้มานะครับผม ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปนะครับผม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบสองนะครับ องค์ที่ยี่สิบสองเป็นพระร่วงนะครับหูยานนะพี่เป็นเนื้อชินนะครับผม เนื้อชินนะพระร่วงหูยาน ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบสามนะครับผม องค์ที่ยี่สิบสามเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสี่ องค์ที่ยี่สิบสี่เป็นพระสมเด็จนะครับ ชานหมากนะพี่ พระสมเด็จชานหมาก ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปองค์สุดท้ายของวันนี้นะพี่ องค์สุดท้ายนะครับเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อ เนื่องนะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องนะครับเหรียญกระไหลทองนะครับผม เหรียญหลวงพ่อเนื่องสวยๆอย่างนี้เลย ด้านหลังนะครับ อ่าสำหรับวันนี้น้องก็ไล่หมดทุกองค์ทุกรายการแล้วนะครับยี่สิบห้ารายการนะครับพี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนถูกใจองค์ไหนโทรมาทักมาหาน้องได้เลยนะครับที่ช่องทางนี้เลยนะพี่ เต๊ะอมตะพระเครื่อง VIP นะครับ สนใจนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับน้องนะครับพี่ องค์ละห้าร้อยบาททุกรายการเลยนะพี่ปลายทางจะบวกห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับวันนี้น้องก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ น้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ